ท ผู้ช่วยสายันเหล็กคม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง สองพัน บาท ในสนตาลอ่อนสอบตหนองพับหมู่สอง สองพัน บาท ผู้ใหญ่สุชาติสามนคร สองพัน บาท
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วย
หากผู้ใดไร้ดนตรีในชีวิต คงมืดมิดมัวแสงแห่งสีสัน หากผู้ใดใจมีดนตรีพัน เขาผู้นั้นย่อมสมค่าราคาคน นับช่วงเวลาต่อนี้ไป ขออนุญาตจุมมืออันสูงเกียรติของทุกท่าน พบและสัมผัสความสวยงามหน้าเวที กับพวกเราทีมงานแจสมินแบนด์พร้อมทีมงานนำสาวสวยห้าคณะห้าเวที รุ่งนภาเมืองเพชร เพชรโสภาดาวดวงใจ เพชรน้องใหม่ น้องโบนภาพร ขวัญใจตาลกงถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตน้อมนำรำถวายมือถวายครูบาอาจารย์สองรอบสองจังหวะจังหวะแรกคือจังหวะตะลุง ได้อย่าได้อาวรณ์ ที่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ คนใจดีแล้วอย่าได้มีรักใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าบอกรักใครแล้วเขาอย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเฝ้า เลยเลิกเป่า คาถา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสน เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกนะ วันเพ็ญเดือนสองเอาเสียงทองยาวแล้วก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านไหนแม่คนผมไปทุกทางจะคึกคืนเกี่ยวเปล่า เปิดเปิดเปิดปลาตามสารกาเขาอย่าโกปัญหาแสนรู้แสนเอา ตบปะปะราโปรดนั่นเป็นโรคเบียใหญ่ตติเก่งกันสัตว์ติด อย่าเสพติดต้องพวกรักเดียคนมาเติมจามเรียกตัวรักเตี้ยระวังออเทียต้องใส่ต้องเอาส่งไม่พอวัยรุ่นต้องสาวไม่ชอบตกกาวมันก็เรตาเจ้าเรียกอินราระมัดนาของซอกจะแจ้งเอาว่าซอกรักก็รัก เอวเอว ติด ยาเสพติดต้องคุกเตีย เราอยู่แต่ค่ำคืนแรกเลย วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับผมงานมีทั้งหมด สามค่ำคืนนะครับผมค่ำคืนนี้มอบความสุขสนานนะครับผมในค่ำคืนสุดท้ายกันด้วย นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะกันนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้นะครับผมบัตรธรรมดาก็ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมบัตรเหมาก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มีเก้าอี้ด้านนี้กันด้วยนะครับผมเพียงตัวละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นหนึ่งช่องทางให้ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับผมก็กราบสวัสดีกับอินฟูนะครับผมหรือว่าช่างภาพทุกท่านกันด้วยในค่ำคืนนี้นะครับผมโอ้โหวันนี้มีหลายทีมงานหลายท่านเลยนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์สดทุกช่องทางกันด้วยนะครับผมสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมณวัดธรรมรังสีกันด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับก็ เดินทางเข้ามาร่วมสนุกร่วมทำบุญกันได้นะครับผมก็ฝากพวกเราแจ๊สมีแบนด์กันไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องทางแอปพลิเคชัน Facebook กันด้วยนะครับผมจะได้ทราบข่าวสารต่างๆนะครับผมทางช่องทาง Facebook กันด้วยนะครับผมเข้า
จนที่คนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
All right, you ready?
Street Fighter six.